สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง ยู เอส เอ Car แหล่งรวมสาระและเรื่องราวยานยนต์และเครื่องจักรกลระดับโลกที่จะพาทุกท่านไปพบกับความรู้ใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นและวันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องบินขับไล่โจมตีที่มีชื่อเสียงที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก นั่นคือ AV-8B Harrier ซึ่งถือเป็นเครื่องบินที่มีความพิเศษและแตกต่างจากเครื่องบินรบทั่วไปอย่างมาก AV-8B Harrier หรือที่หลายคนเรียกว่า Harrier ไอ ไอ เป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีภาคพื้นดินที่ถูกออกแบบโดยสหรัฐอเมริการ่วมกับอังกฤษ จุดเด่นที่สุดของเครื่องบินรุ่นนี้ก็คือความสามารถในการขึ้นบินและลงจอดในแนวดิ่ง หรือที่เรียกว่า V S T O L Vertical Short Takeoff and Landing ซึ่งคุณสมบัตินี้ทำให้ Harrier สามารถปฏิบัติการได้จากพื้นที่จำกัดเช่นบนเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ลานบินชั่วคราว หรือแม้แต่พื้นที่รบที่ไม่มีรันเวย์ยาวๆแบบเครื่องบินทั่วไป ในด้านการออกแบบ AV-8B Harrier ใช้เครื่องยนต์เจ็ตโรลส์รอยซ์เปกาซัสที่ทรงพลังซึ่งสามารถหมุนหัวฉีดไปยังทิศต่างๆได้ทำให้เครื่องบินลอยตัวในอากาศและเคลื่อนไหวไปมาได้อย่างคล่องตัว ระบบนี้นับว่าเป็นนวัตกรรมที่ปฏิวัติวงการการบินอย่างแท้จริงเพราะเปิดโอกาสให้กองทัพอากาศและนาวิกโยธินสหรัฐมีเครื่องบินที่ไม่ต้องพึ่งพาฐานทัพขนาดใหญ่ตลอดเวลา ด้านอาวุธและสมรรถนะแฮเรียมีความสามารถหลากหลายไม่ว่าจะเป็นภารกิจสนับสนุนภาคพื้นดิน การโจมตีทางอากาศ การลาดตระเวนหรือแม้กระทั่งการป้องกันทางอากาศ เครื่องบินรุ่นนี้สามารถติดตั้งอาวุธได้หลายชนิด ตั้งแต่จรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศจรวดอากาศสู่พื้นระเบิดเลเซอร์ไปจนถึงปืนกลอัตโนมัติทำให้เป็นเครื่องบินรบที่มีความยืดหยุ่นสูงมาก นอกจากนี้ยังมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจจับและโจมตีเป้าหมาย ในแง่ของสมรรถนะการบินแฮเรียสามารถทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ หนึ่งพันหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะทำการบินราว สามพันห้าร้อย กิโลเมตร และสามารถบรรทุกอาวุธได้มากกว่า สี่พัน กิโลกรัม ซึ่งถือว่าน่าทึ่งสำหรับเครื่องบินที่มีน้ำหนักไม่ใหญ่มากเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่นๆนอกจากสมรรถนะแล้วสิ่งที่ทำให้ AV-8B Harrier กลายเป็นที่รู้จักทั่วโลกก็คือการถูกใช้งานจริงในการรบหลายครั้ง เช่นสงครามอ่าวเปอร์เซียสงครามในคาบสมุทรบอลข่านรวมถึงการปฏิบัติการทางทหารของนาวิกโยธินสหรัฐในหลายพื้นที่ เครื่องบินรุ่นนี้ได้พิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพและความทนทานสูง แม้ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย ทีนี้มาถึงเรื่องที่หลายคนอยากรู้กันมากที่สุด คือเรื่องของราคาสำหรับ A V แปด B Harrier นั้นราคาต่อเครื่องในยุคที่ถูกผลิตออกมาอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้านถึง สามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริมที่ติดตั้ง ถ้าคิดเป็นเงินไทยในปัจจุบันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทขึ้นไป ซึ่งถือว่าเป็นการลงทุนมหาศาลสำหรับกองทัพ แต่ถ้าเทียบกับความสามารถและความยืดหยุ่นในการใช้งานแล้ว หลายประเทศก็ยังเลือกที่จะใช้งานเครื่องบินรุ่นนี้ แม้ว่าในปัจจุบัน A V แปด B Harrier เริ่มถูกแทนที่ด้วยเครื่องบินรุ่นใหม่อย่าง เอฟ สามสิบห้า B Lightning ไอ ไอ ซึ่งมีสมรรถนะสูงกว่าและใช้เทคโนโลยีล้ำสมัย แต่ Harrier ก็ยังคงได้รับการยกย่องว่าเป็นเครื่องบินรบที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์การทหาร เพราะมันคือเครื่องบินรุ่นแรกที่สามารถใช้งานจริงในการขึ้นลงแนวดิ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวของเครื่องบินรบ การได้ศึกษาประวัติและเทคโนโลยีของ A V แปด B Harrier ถือเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเพราะมันสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของวิศวกรและกองทัพในการสร้างนวัตกรรมเพื่อปรับตัวเข้ากับสนามรบที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เมื่อมองย้อนกลับไป Harrier ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความคิดสร้างสรรค์ทางวิศวกรรมการบินที่กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับการพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่ๆมาจนถึงปัจจุบัน และนี่ก็คือเรื่องราวของ A V แปด B Harrier เครื่องบินรบที่ขึ้นลงแนวดิ่งได้ พร้อมราคาที่สะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าทางการทหารและนวัตกรรมการบินที่ยิ่งใหญ่ ฝากกดติดตามช่อง ยู เอส เอ Car ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับยานยนต์เครื่องจักรและเทคโนโลยีจากทั่วโลกขอบคุณที่รับชมครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า I see you next video.